Everybody please come here.
เฮ้ยเบิ้งพี่น้องกันเนี่ย
โอ้ยคนแห่งมีเรื่องเครียดอยู่
อะไร
ขอเชิญทุกท่านเตรียมตัวพบกับหญิงสาวที่จะมาสยบเอสุภชัย บิดไส้พจน์อานนท์ ถอนขนไก่วรายุทธ
เฮ้ย
ถอนขนไก่ซะดิ
เธอคนนั้นคือ พอลาพอลดา
โอ้ แต่งเต็มมากสวยมากนี่จะไปงานบวชเลยจ๊ะ
โอ้ยงานบวชอะไรกันล่ะนะแบรนด์เนมทั้งตัวขนาดนี้
ถ้าไม่ได้ไปงานบวชแล้วแต่งแบบนี้จะไปงานอะไรอะจ๊ะเฮ้อพอล่า
ไม่ได้ไปงานอะไรเป็นชุดอยู่บ้านแบบชิว
ๆบอกเลยนะครับรองเท้าคู่นี้นี่เป็นหมื่น
เฮ้ย
เสื้อนี่ก็หลักหมื่น
เฮ้ย
สร้อยนี่ก็หลักหมื่น โบนี่ก็หลักหมื่น
เฮ้ย
ส่วนหลังเนี่ยมีแต่ผื่นและกากเกลื่อน
มีที่ไหนน้องซันไม่มีค่ะ
ทั้งตัวเนี่ยหลายหมื่นจริงๆเหรอพี่
ใช่ค่ะ
เฮ้ย หรือว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่พาท่านทักเนี่ยคือพี่พอลล่าวะ
เปลี่ยนจากสาวบ้านๆเป็นไฮโซ
เปลี่ยนจากคนมีเงินเป็นยาจกนี่แหละครับ ดูดิซื้อของแพงๆไม่มีสาระอะไรเลย
ใช่ นี่ปกติพี่ไม่ใช่คนใช้เงินฟุ่มเฟือยแบบนี้เลยนะแล้วทำไมจู่ๆเนี่ยซื้อของแบรนด์เนมแบบนี้มาใช้อ่ะฮะ
แมน
ฮะ
คือ
งานพี่พอลล่าตรงนี้เนี่ยนะภาพลักษณ์เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญมาก เขาต้องไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ไปพบลูกค้าโดยรวมเนี่ยมันต้องดูน่าเชื่อถือ ความน่าเชื่อถือเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเขาต้องแต่งตัวให้ดีเข้าไว้ทั้งหมดที่ผู้หญิงคนนี้ทำเนี่ยนะเขาก็ทำเพื่อพี่จืดแล้วก็ผม ชายสองคนที่เป็นที่รักของเขา
โอ้มันก็
ใช่ค่ะน้องซันใช่ก็พอลล่าทำงานเป็นผู้จัดการน้องซันกับจืดมาสักพักแล้วอะค่ะก็พอจะมีเงินเก็บอยู่บ้างอะก็เลยอยากแบบว่าใส่แบรนด์เนมบ้างอะไร
อย่า
เก็บอยู่บ้างเงินเก็บอยู่บ้างทั้งตัวนี่เกือบแสน
พูดผิดพูดใหม่นะครับไม่ใช่แค่เกือบแสน นี่ รอดูเลยเดี๋ยวจะอึ้ง
ยังไม่หมดเลย
นี่ กระเป๋าสะพายคอลเลคชันใหม่จากซิลอนคอลเลคชัน Spring Autumn ทำจากหนังจระเข้ซิลปตุสมูลค่ากว่า 200,000 บาท
200,000
200,000 บาทนี่200,000นี่ดาวน์รถได้เลยนะพอลล่า
แล้วน่าจะให้พอลล่าสะพายรถไปหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือไงล่ะ
โอ้ย
พอลล่าอยากได้กระเป๋าไม่ได้อยากได้รถ
โอ้โห
ผมเนี่ยนะภูมิใจตัวพี่จริงๆที่พี่เนี่ยกลายมาเป็นแก๊งซิลอนกับผมเนี่ย
ฉันว่านะ ไอการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เนี่ยก็คือพี่พอลล่าโดนโจรแทงตายเพราะสะพายของแพงๆแบบนี้เลย
เดี๋ยว
ป้าดิป้าเลยมาป้าดิ
เดี๋ยวค่ะ เปลี่ยนใจแล้วไม่ดีกว่าเสียของโถลูกแม่ล้อเล่นนะคะแม่ไม่เอาหนูที่เป็นหนังจระเข้ไปเกือกกลัวกับหนังไก่แล้วค่ะ
โอ้ ว่า
ฉายานะคะกระเป๋าแพง
เฮ้ย
มันสิ้นเปลืองไปหรือเปล่าพี่
ไส้
คุณเอิร์ธแต่มันก็สวยนะคะ <laughs> สวยไหมนะคะ
ดูดิ จะหวงอะไรนักหนา200,000น่ะนี่
เฮ้ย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 บักวินบักวินบักวิน
อะไร
เฮ็ดอีหยัง
ฮะ
อย่าเป็นยุงของเอื้อยเขาเอาว่างไว้ ว่างไว้ เออ
เอิร์ธ โชดราเชนมีกระเป๋าใหม่ว่ะ
เฮ้ยบักวินออกมาเลยมือโชดล่าเช่นมันแข็งเข้าใจบอเดี๋ยวเป็นห้อยออกมาไปหรือยังไงนะ
ฮะ ออกก็ได้อ่ะนี่
ฮะ
อ่ะเอิร์ธรับ
หาขัวมึงเอ้ย
เอ้ย
อุ้ยบักวินช่วยแล้วเป็นห้อยบอ
ไม่ได้เป็น
โอ้ยบักผีปอบนี่ไหม
ก็แกโยนไม้ขนไก่มาทำไมล่ะ
เอากระเจ้ากวนคอยก่อน เอาไปเก็บเลยบักวินใส่ถุงดีๆเลย
หูแล้ว
เดี๋ยวนี้เลย
เว้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยบ่เป็นหยังข่อยบ่เป็นหยัง
ไม่ได้ห่วงเจ้าห่วงกระเป๋า
เอ้ากระเป๋าเป็นหยังบ่ เป็นร้อยบ่
บ่หลอดแล้ว
เฮ้ย เชี่ย
หายแล้วพวกเรา
แล้วพวกเรา จับแล้ว ครับ ตอนนี้ผมเอากระเป๋าพี่พอลล่าไปไว้ข้างหลังจืดแล้ว และพอเชอรี่เริ่มแบนปุ๊บเนี่ยจืดลุกขึ้นมาแล้วเก้าอี้ก็ล้มทับกระเป๋า แล้วที่กระเป๋าเป็นรอยเนี่ยจืดก็จะคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนทำเอง
เป็นแผนการที่เร็วมากเลยค่ะ แต่ต่อให้ไม่ว่าจะเร็วยังไงลี่ก็พร้อมที่จะร่วมหัวจมท้ายไปกับพี่วินนะคะ ต่อให้เราต้องตกนรกเราก็จะตกนรกไปด้วยกันค่ะพี่วิน
โอ้ยนี่พักความสตอเบอแหลไปก่อนเถอะ เดี๋ยวถ้าจืดกินเสร็จก็จบกันพอดี
อ๋อใช่
ไปแยกย้ายไปนี่
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
เฮ้ยเป็นไรลี่
เอา ไม่ลุกสักงั้น
จืดมาดูนี่หน่อยแล้วจิ้งจกอยู่ในกระทะ
ไม่เอาครับผมเกลียดจิ้งจก
เอางี้ครับ เฮ้ย ทำไมจิ้งจกเหลือแค่ครึ่งตัวอีกครึ่งหนึ่งอยู่ไหนอ่ะ ไม่จะบอกนะว่าอยู่ในข้าวที่จืดกินน่ะเฮ้ย
แหม ว่าแต่นาตัวเรานี่ก็คิดแผนชั่วเก่งเหมือนกัน
เอาโหไม่ใช่เหรอเนี่ย ไม่ใช่จิ้งจกจืดมันเป็นเศษไก่อะดูผิดเองอะโทษทีนะ
อ้าวเหรอ
กินต่อได้ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอีกครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย
มีอะไร
โอ้ยกระเป๋า โอ้ยลงเก้าอี้ทับเป็นรอยเลย
โอ้
เป็นเพราะที่ผมลุกเมื่อกี้ไม่ทันระวังแน่เลยครับ
เฮ้ยตายแล้วตายตายตายเช็ดออกไหมเนี่ยเช็ดออกไหมเนี่ย
แล้วกระเป๋าของใครอะครับ
เอ้า ก็ กระเป๋าพอลล่าไงจืด เห็นว่าเพิ่งซื้อมาใบละตั้ง200,000อะ
ฮะ กระเป๋าพอลล่าใบละ200,000
ก็ใช่ เอาแล้ว จืดจะตกใจทำไมเนี่ยฮะ หรือว่า จืดไม่รู้เหรอว่าพี่พอลล่าซื้อกระเป๋าใบนี้มา
พี่พอลล่าพี่พอลล่าพี่พอลล่าจะไปไหน ไปช่วยกันดูไอ้ซันสอนอ้อมร้องเพลงก่อนสิเร็วๆ
โอ้ยใครจะอยากอยู่ล่ะคะขนาดตัวเองเนี่ยยังเอาทิชชู่อุดหูเลย
มานี่ก่อน ไม่น่าไม่ได้ยิน พี่พอลล่าเดี๋ยว
คุณวินอยู่นี่เอง เฮ้ย กระเป๋าพอลล่า ทำไมอยู่ในสภาพนี้อะคะคุณวินเป็นคนทำเหรอ
เขาเป็นคนทำเองอะ
ฮะ พี่พอลล่าเดี๋ยวก่อนพี่พอลล่า พี่พอลล่าไปไหน
อ้าวจืดไม่ไปตามง้อพี่พอลล่าเหรอ
ตามไปตอนนี้เขาก็ไม่คุยกับผมแล้วครับ
ฮะ
เราไม่ได้คุยกันมาเป็นอาทิตย์แล้วครับ
ฮะ
เฮ้ย แล้วตกลง แผนพี่วินจะได้ผลไหมเนี่ย
อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกันมันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together เกิดมาเป็นลูกผู้ชายทำอะไรก็ต้องให้สุด ถึงไหนก็ต้องถึงกันไปด้วยกันให้มันสุดๆต่างคนก็ต่างความคิดแต่ชีวิต